วัดโพศรีสะอาด เดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำพระเครื่องและวัตถุมงคลของท่านที่ได้รับความนิยม 10 อันดับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ท่านมีนามเดิมว่าศิลานินจันทร์เกิดเมื่อ 12 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2488 ท่านเป็นบุตรของนายแก่นและนางน้อยนินจันทร์บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้เพียง 15 ปี และอุปสมบทสังกัดมหานิกายเมื่อปีพ.ศ. 2509 ณ วัดบุรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านได้ศึกษาปริยัติอย่างมุ่งมั่นจนสอบได้นักธรรมชั้นเอกและปริญญาธรรม 6 ประโยครับพัดเปลี่ยนกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อปี 2519 ณ วัดพระศรีศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนโรงเรียนวัดนิคมคณาราม จังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาติโมกข์ในการลงสวดของคณะสงฆ์เมื่อแตกฉานด้านวิชาปริยัติหลวงปู่ได้จาริกแสวงบุญปีกวิเวกไปหลายจังหวัด ได้เดินทางร่วมกับหลวงพ่อบ้านชาติ และปัจจุบันได้พบกับครูบาอาจารย์มากมาย อย่างเช่นหลวงปู่ทองมา หลวงพ่อมหาบุญมี หลวงปู่ลี และเป็นสหพันธมิตรกับครูบาอาจารย์หลายรูป เช่นหลวงพ่อสมาน หลวงปู่หนู หลวงปู่มหาศิลาได้ร่ำเรียนวิปัสสนาและเรียนอักษรธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จจากประเทศลาวหลายฉบับศึกษาจนแตกฉานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 เป็นต้นมา หลวงปู่ได้ปลีกวิเวกหลายที่ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าวาดวัดโพสะอาดซึ่งเคารพนับถือท่านมากได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัด ซึ่งในเวลาต่อมาพระธรรมรัตนดิลกเจ้าวาดวัดสุทัศน์ได้มีความเลื่อมใสในองค์ของหลวงปู่มาก ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษกพระกิ่งวัดสุทัศน์ ซึ่งปัจจุบันหลวงพ่อท่านเป็นพระที่มีเมตตาฉันอาหารและอยู่กับหมาแมวมาทั้งชีวิต ใช้ชีวิตอย่างสมถะไม่หรูหราไม่ฟุ่มเฟือยอยู่ในกุฏิเล็กๆ กล่าวได้อย่างเต็มหัวใจว่าหากจะมีพระสงฆ์สักรูปที่กราบได้อย่างสนิทใจคือท่านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท อันดับที่ 10 เหรียญเสมาเลื่อนสมณศักดิ์พุทธลักษณะตรงตามชื่อรุ่นเลยนะครับ ด้านหน้าเหรียญมีรูปเหมือนหลวงปู่มหาศิลานั่งขัดสมาธิบนอาสนะล้อมรอบด้วยลายกนก ส่วนด้านหลังจะเป็นพัดยศรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับเนื่องจากสมณศักดิ์คือการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ประมาณ350ถึง650บาท อันดับที่ 9 พระชัยวัฒน์ชินบัญชรเศรษฐี สร้างปี 2564 เปิดให้เล่นหรือเปิดให้จองเมื่อไหร่ก็มีคนแย่งกันปิดนะครับสำหรับรุ่นนี้เพราะมีการสร้างไม่มากนักจัดสร้างหลายเนื้อโลหะมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะโลหะเนื้อชนวนและเนื้อเหล็กเปียก รวมทุกเนื้อมีจำนวนจัดสร้าง 7,293 องค์เล่นหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ประมาณ500ขึ้นไปขึ้นอยู่กับเนื้อโลหะด้วยนะครับ อันดับที่ 8 เหรียญแอปเปิลเจริญยศจัดสร้างในปี 2564 เป็นรุ่นที่มีการปลุกเสกในพระธาตุพนมและต่อโค้ดพระธาตุพนมปกติจะมีพระเครื่องเพียงไม่กี่รุ่นที่มีโอกาสได้เข้าไปปลุกเสกในพระธาตุพนมที่เรียกว่าเหรียญแอปเปิลเพราะเรียกตามลักษณะของเหรียญแต่จะเรียกให้ถูกต้องก็คือเหรียญรุ่นจินดามณีโลหะมีการเล่นหาเปลี่ยนมือ500 บาทถึง800 บาทนะครับ อันดับที่ 7 เหรียญรูปไข่หลวงปู่มหาศิลาจัดสร้างในปี 2564 รุ่นนี้เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับจำนวนการจัดสร้าง 19,999 เหรียญเป็นเลขมงคลใครที่เก็บรุ่นแรกๆไม่ทันเก็บรุ่นนี้ได้นะครับอนาคตน่าจะมาแรงอยู่เหมือนกันนะครับยังมีหมุนเวียนให้เห็นและราคาก็ยังไม่แพงนะครับปัจจุบันเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่450ถึง750 บาท อันดับที่ 6 เหรียญอายุวัฒนมงคล รุ่นนี้สร้างในปี 2564 รุ่นนี้ต่อโค้ดสอนหนึ่งในสัพพวิชาในตำรามหายันของหลวงปู่พญาองคตผู้มีฤทธิ์ด้านเจรจาพาทีผู้ไม่เคยตกต่ำเหรียญรุ่นนี้มีความพิเศษคือหลวงปู่ได้เมตตาปั๊มเหรียญอายุวัฒนมงคลด้วยตัวท่านเองและมีการทำลายบล็อกอย่างชัดเจนจึงเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าหาเก็บมากเล่นหาเปลี่ยนมือ400ถึง600 บาท อันดับที่ 5 เหรียญรุ่นแรกวัดโพสีสะอาด เหรียญรูปไข่หลวงปู่มหาศิลาเหรียญรุ่นนี้ถือว่าได้รับความนิยมไม่น้อยนะครับเนื่องจากมีการจัดสร้างเพียงแค่ 6,050 องค์ในการพิมพ์ครั้งแรกแบ่งออกเป็น2เนื้อโลหะคือเนื้อเงินสร้าง50เหรียญและเนื้อทองแดงรมดำสร้าง 6,000 เหรียญเล่นหาเปลี่ยนมือหลักร้อยไปปลายถึงหลักพันต้นนะครับ อันดับที่ 4 พระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรก วัดโพสีสะอาด จัดสร้างในปี 2563 มีจำนวนการสร้าง 8,000 องค์ บล็อกที่นิยมจะเป็นบล็อกยาง รุ่นนี้เป็นพระผงที่ได้รับความนิยมที่มากที่สุด ถ้าเป็นบล็อกนิยมเล่นหาเปลี่ยนมือ 500 ถึง 800 บาท อันดับที่ 4 อีกหนึ่งรุ่นนะครับ คือพระปิดตาจินดามณีมหาเศรษฐี จัดสร้างปี 2564 วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างและเจตนาการสร้างค่อนข้างจะดีนะครับ รายได้นำไปสร้างห้องพยาบาล สร้างมูลนิธิ และสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าเฮือน เนื้อหลักๆ เนื้อสากลที่เล่นหากันจะมีอยู่ 4 เนื้อนะครับ ก็คือเนื้อธรรมดาสร้าง 3,500 องค์ เนื้อน้ำเลิกสร้าง 69 องค์ เนื้อตะกรุดทองคำสร้าง 83 องค์ และตะกรุดทองคำ2ดอกสร้าง 79 องค์ เล่นหาเปลี่ยนมือ ถือว่ามีราคานะครับ และเป็นที่นิยมรุ่นนี้จะออกต่างประเทศเยอะหน่อยนะครับ และมีการเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ประมาณหลักพันต้นถึงหลักหมื่นนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่ 3 เลยนะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรก ศักดิ์ศรีรุ่นแรก ยังไงก็นิยมอยู่แล้วนะครับ สร้างต่อจากเหรียญรุ่นแรกเพียงแค่ 1 ปี จัดสร้างในปี 2552 สร้างเพียงเนื้อเดียวคือเนื้อระฆัง เป็นมวลสารจากหลวงปู่ศรีจำนวนการสร้างเพียง 500 องค์นะครับ แบ่งเป็นเนื้อระฆังธรรมดา 450 และเนื้อระฆังกระไหลเงิน 50 องค์ ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือ เนื้อทองระฆังเล่นหาเปลี่ยนมือ 15,000 ถึง 20,000 บาท เนื้อระฆังกระไหลเงินเล่นหาเปลี่ยนมือ 30,000 บาทขึ้นไป ต่อมาเป็นอันดับที่ 2 กันเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ทำให้หลวงปู่มีชื่อเสียง และทำให้ลูกศิษย์ทุกคนรู้จักหลวงปู่ และที่สำคัญเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์เกิดขึ้นมากมาย เป็นเหรียญรุ่นแรกที่บรรจุยันครูลงไปภายในเหรียญอีกด้วย นั่นก็คือเหรียญเหนือดวง เหรียญนี้ออกในงานอายุวัฒนมงคลของท่านในปี 2562 โดยหลวงปู่เลือกบรรจุยันที่เรียกว่าคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว หรือหลวงปู่มหาศิลาจะเรียกสั้นๆว่ายันเหนือดวง และต่อมาเป็นที่รู้จักของหลายๆคน มีจำนวนการจัดสร้างมากมายหลายเนื้อ เหมาะสมกับการเล่นหา และมีหมุนเวียนค่อนข้างที่จะเยอะในตลาดพระเครื่องและตามไลฟ์ต่างๆ เปิดให้จองเมื่อไหร่หรือเปิดให้เล่นเมื่อไหร่ ก็มีคนแย่งกันปิดนะครับ เลือกมาให้เพียงไม่กี่เนื้อก่อนนะครับ คลิปมันจะยาวเกินไป เนื้อแรกเนื้อทองแดงสร้าง 10,000 เหรียญ เล่นหาเปลี่ยนมือหลักพันปลายถึงหลักหมื่นต้น เนื้อทองฝาบาทจำนวนการสร้าง 599 เหรียญ มีการเล่นหาเปลี่ยนมือ 15,000 ถึง 30,000 บาท เนื้อนวโลหะมีจำนวนการสร้าง 299 เหรียญตอนเปิดให้จองมีราคาเพียงแค่ 1,999 บาทปัจจุบันมีการเล่นหาเปลี่ยนมือ 30,000 ถึง 50,000 บาทและ 4 เนื้อเงินจำนวนการสร้างเพียง 99 เหรียญเปิดให้จองแรกๆ 2,499 บาทแต่ปัจจุบันเล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนขึ้นไปขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายไม่มีราคากลางนะครับขึ้นอยู่กับความสวยของเนื้อพระ และมาถึงอันดับที่ 1 กันเลยนะครับอันดับที่ 1 เป็นรุ่นไหนไม่ได้นอกจากเหรียญรุ่นแรกยัน12ตำนาน ปี 2551 ศักดิ์ศรีรุ่นแรกปฐมบทของวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลารุ่นนี้มีการจัดสร้างเพียง2เนื้อมีเนื้อทองแดงและเนื้อเงิน เนื้อทองแดงสร้าง500เหรียญ สมัยก่อนเป็นเหรียญที่หลวงพ่อสร้างแจกแต่ปัจจุบันมีการเล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสน เนื้อที่สร้างเนื้อที่2คือเนื้อเงิน มีการสร้างเพียง16เหรียญสมัยก่อนตอนสร้างเหรียญมีการเปิดให้จองเพียงแค่หลักพันแต่ปัจจุบันผ่านมา10กว่าปีมีราคาเล่นหาเชื่อไหมครับหลักล้านแล้วนะครับ เนื้อทองแดงสมัยก่อนสร้างแจกก็ไม่ค่อยมีคนเอานะครับแต่ปัจจุบันหลักแสนส่วนเนื้อเงินอย่างที่ทราบกันดีนะครับมีการซื้อขายกันเมื่อไหร่ก็จะเป็นกระแสและมีการซื้อขายกันจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นราคาที่ตั้งขึ้นหรืออุปโลกขึ้นมา ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ10อันดับของหลวงปู่มหาศิลาที่น่าจะมีราคาและน่าสะสมสำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลามีเยอะกว่านี้มากแต่เลือกมาให้10รุ่นและยังมีรุ่นที่น่าเก็บน่าสนใจกว่านี้มากเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับหากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ